โอ้พี่ชายหนุ่มจีอายยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอลลาร์พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อย มากมีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบิน มาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดร
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย สิให้เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่